ดึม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 
I hate
ดึมดึม
I hate I hate
ตีนอตีน
บริการลูกค้าสั้น ข่าวแรก
ฟ้องแม่ง
จากเตียงผู้ป่วย
งานไหม
นี่นะครับ
ตีนอตีนอรีก็สู้
SwanseaGamer โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยกันนะครับผมอยู่กับผม SwanseaGamer คนเดิมกันอีกเช่นเคยนะฮะซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะโอ้โหเห็นอย่างงี้นะรีวิว shader แน่นอนนะวันนี้ผมจะมารีวิว shader นั่นเองนะครับยูฮูต้องดีใจไปเนี่ยเพราะมันรีวิวหลายคลิปมากซึ่ง shader ที่ผมเอามารีวิวในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น shader ที่พัฒนามาจากคลิปที่แล้วเลยนะครับก็จะเป็น shader ที่มีชื่อว่า Untra Realismo เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง ไว้ในปุ่มตัว i แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปดูก็ไปดูได้นะจ๊ะเราจะไม่พูดอะไรให้เสียเวลามากมายก่ายกองนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า villager จะหล่อขนาดไหนไม่ใช่ครับทุกคน <laughs> villager จะหล่อขนาดไหนไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยแต่เราจะมาดูว่าความสวยงามเนี่ยจากเวอร์ชันที่แล้วกับเวอร์ชันนี้อันไหนมันเจ๋งกว่ากันผมได้ไปลองเล่นมาสักพักหนึ่งกับ shader ตัวนี้นะครับรู้สึกได้ว่าแสงมันจะจ้ามากเลยนะครับโดยเฉพาะที่แถวๆเป็นพวกทะเลทรายแบบเนี้ยคือมันจ้ามากเลยนะครับทุกคนก็อาจจะปวดตานิดหน่อยนะแต่ว่า แลกมากับความสว่างจ้าและสวยงามนะฮะนี่ก็คือแสงเงานั่นเองนะครับมันก็ต้องเป็นแบบนี้แบบธรรมดาอยู่แล้วนะธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้แหละนะทุกคน
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
ในเรื่องของน้ำนี่นะฮะผมสังเกตได้ว่ามันมีคลื่นด้วยนะรู้สึกว่าคลื่นจะสวยกว่าเวอร์ชันที่แล้วด้วยนะครับทุกคน สังเกตดูฮะคลื่นเหมือนมันสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคลื่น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 ความหลี่
ไม่ใช่คลื่นความถี่นะ คลื่นความหลี่
ไม่ใช่คนละคนโอเคคลื่นคลื่นเอ้ยไม่ใช่ คลื่นเออคลื่นโอ้ยคลื่นเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็น้ำจะใสมากๆเลยนะครับเห็นปลาได้นะครับนี่ดูจากในคลิปได้นะฮะเดี๋ยวผมจะลอง ดำลงไปดูนะครับดำลงไปดูปะการังนะฮะทุกคนว้าว ว้าว ว้าว โอ้ โคตร beautiful ทุกคนดูดิฮะ ไอทะเลมีปลาไม่มีปลู ไม่ใช่เปลวแต่เป็นปลา เรามองจากใต้น้ำขึ้นไปข้างบนเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันเป็นคลื่นของน้ำนะฮะ มันกำลังเป็นคลื่น มันเป็นคลื่นน้ำอะทุกคน สังเกตได้นะครับความสวยนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามองจากใต้น้ำไปอ่าอย่างข้างบนนะ มันจะเป็นแบบอ่าคลื่นอะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่คลื่นนะครับ เป็นคลื่นนะทุกคน น่าจะประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูท้องฟ้ากันดีกว่านะครับ ท้องฟ้านี่สว่างไสวมากๆนะฮะ จ้าซะเหลือเกินนะครับ
กวนตีนขมับแม่ง
เดี๋ยวเราไปดูในป่ากันดีกว่านะครับนี่โอ้โห ป่านี่รู้สึกว่าสวยมากๆเลยนะครับ มีการขยับของใบไม้แล้วก็เป็นพวกหญ้าอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ นี่นะครับ มีเงาด้วยนะครับ เงานี่ครอบคลุมอะไรแบบนี้เลยนะ ไม่เป็นเงาแบบสี่เหลี่ยมนะ จะเป็นเงาแบบอ่าตามแนวไม้อะไรพวกนี้นะฮะ อ่าวัวก็ประมาณนี้นะ มึงไม่เกี่ยวออกไปเพื่อน อืม ไม่ให้เข้ากล้อง ไม่ให้ครับ ไม่ให้ เดี๋ยวเรามาดูในถ้ำกันบ้างดีกว่านะครับทุกคนฮะ นี่ครับ สังเกตได้เลยว่าแสงนี่จะสวยงามมากนะครับ โดยเฉพาะตรงที่อ่ามีแสงในตัวเองนะ นี่จะได้ว่าจะสว่าง แล้วก็จะเป็นแรงเงาแบบเงามืดๆนะครับ ตามหลังมาแบบนี้นะฮะ เป็นการแรงเงาอ่ะ เออ ทุกคนเคยเรียนวิชาศิลปะไหม เหมือนกันเลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดนะครับ ก็ถือได้ว่า ถือได้ว่าใช้ได้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูในตอนกลางคืนกันบ้างดีกว่านะ ผมจะปรับเป็น time set midnight เอาเป็น night ก่อนแล้วกัน ไม่เอา midnight แต่เป็น night ไง เออ ทุกคน เต้ตอนกลางคืนสวยงามใช่ไหมล่ะ โอ้ย สุดยอด เห็นได้ว่าดาวนี่จะเปลี่ยนสีนะ ผมสังเกตจากดาวของเวอร์ชันที่แล้วเนี่ย มันจะเป็นสีขาวๆนะ แต่อันนี้มันจะเป็น อ่า ดาวในเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็นขาวอมเขียวๆนะ ถ้าเกิดสังเกตดูดีๆ หรือว่าตาผมเบลอ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ torch ในตอนกลางคืนดีกว่านะว่ามันจะสว่างหรือเปล่านะ มันก็ต้องสว่างอยู่แล้วดิ แต่ว่ามันจะสว่างแบบสวยขนาดไหน ไปดูกัน นอ ไม่เลย ไม่เลย สุดยอดนะทุกคน สวยมากๆ ดูดิฮะ สว่างขนาดนี้เลยนะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Shader Untra Realismo เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม สวยขนาดไหนกันเชียวนะทุกคน ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ว่ามันสวยมากขนาดไหน แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดครับจะอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะ แล้วฝนตกด้วย เราจากกันด้วยฝนแล้วกันนะ เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วบาย น้ำแม่งโคตรสวยเลยทุกคน เฮ้ยมันสวยจริงทุกคนดูดิฮะ นี่มันน้ำแม่น้ำลำธาร เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าเออแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม แล้วก็อย่าลืมนะ ยังมีอีกหลายเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วจ้า see you again.